ถ้าใครสนใจภาพวาดสวยๆแบบนี้มีทั้งอนิเมะมีมจิบิและอื่นๆอีกมากมายต้องที่นี่เลย ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง หลังจากที่กูไม่ได้มาเกมนี้นานแสนนานเลยจากคลิปเก่าแล้วเนี่ยยอดไลค์ทะลุมากกว่า20 กว่าไลค์แล้วตอนนี้นะครับผมไม่รอช้าเลยที่จะทำนะครับผมพี่ก็จะทำคลิปนี้ต่อไปเกมนี้ต่อไปสำหรับเกม Skibidi Tycoon นะครับผม จอเป็นท้องฟ้าเฉยเลยหรือว่า เกมนี้มันจะให้กูดูท้องฟ้าจำลองโอเคก็กลับกันมาแล้วนะครับสำหรับเกม Skibidi Tycoon นะครับผมจาก part ที่แล้วนะครับจาก part ที่แล้วที่เราสร้างห้องนี้ไปนะครับผม Detective นะฮะแล้วก็อีตัวเครื่อง